ยืน1สถิติเซต ซาร่า นุศรา ต้อมคำกระหึ่มผงาดยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ลีกวอลเลย์บอลสหรัฐ ซาร่า นุศรา ต้อมคำคว้ารางวัลผู้เล่นประจำสัปดาห์ลีกหรือ Player of the Week ลีกวอลเลย์บอลหญิงสหรัฐอเมริกาหลังทำสถิติเยี่ยมพาซานดิเอโกโมโจคว้าชัย 2 เกมติด นุศรา ต้อมคำอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างชื่อกระหึ่มลีกลูกยางสหรัฐอเมริกาหลังโชว์ผลงานเยี่ยมกับต้นสังกัดซานดิเอโกโมโจผงาดคว้ารางวัลผู้เล่นประจำสัปดาห์ลีกหรือ Player of the Week ประจำลีกอย่างสุดยอดจากการประกาศเมื่อ 17 เมษายนที่ผ่านมา นุศรา ต้อมคำมือเซตขวัญใจชาวไทยพาซานดิเอโกโมโจคว้าชัยชนะ 2 เกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพร้อมโชว์ผลงานเยี่ยมจนคว้ารางวัลผู้เล่นประจำสัปดาห์ลีกหรือ Player of the Week จากสหพันธ์วอลเลย์บอลอาชีพ USA Pro Volleyball Federation ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผู้เล่นซานดิเอโกโมโจได้รับรางวัลนี้ มือเซตชาวราชบุรีจากประเทศไทยจบสัปดาห์ด้วยการทำสถิติ 122 แอสซิสต์จาก 3 แมตช์รวมถึงสถิติแฟรนไชส์ที่ 49 ใน 2 เกม ในเกมกับโคลัมบัสกับออร์แลนโด ด้วยค่าเฉลี่ย 9.4 แอสซิสต์ใน 13 เซต นอกจากนี้นุศรา ต้อมคำยังโชว์ฟอร์มป้องกันที่แข็งแกร่งโดยป้องกันได้ 29 ครั้งเกมกับออร์แลนโดวอลคิรีและ 18 ครั้งกับโคลัมบัสฟิวรี่และ 6 ครั้งในการแข่งขันกับแอตแลนตา ซึ่งนุศราทำสถิติรวม 613 แอสซิสต์ซึ่งอยู่อันดับที่ 3 ในวอลเลย์ลีกอเมริกาในขณะที่ค่าเฉลี่ยแอสซิสต์ 10.9 ของเธอถือเป็นอันดับสูงสุดในลีกรวมถึงเธอมีสถิติพุ่งรับบอล ดิกส์ 188 ครั้งในปี 2024 อีกด้วย รางวัลผู้เล่นประจำสัปดาห์ลีก 2 เดือนล่าสุด 16 เมษายน นุศรา ต้อมคำ ซานดิเอโกโมโจ 9 เมษายน เบธาเนีย เดลาครูซ โอมาฮาซูเปอร์โนวา 2 เมษายน ซิดนีย์ ฮินลีย์ โอมาฮาซูเปอร์โนวา 26 มีนาคม แอสยา โอนีละ โคลัมบัสฟิวรี่ 19 มีนาคม อลิชา กลาสชิลเดรส เวกัสทริล 12 มีนาคม บรูค นุนวิลเลอร์ โอมาฮาซูเปอร์โนวา 5 มีนาคม แอนนา ลาซาเรวา แอตแลนตาไว